Tab คือเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างข้อความและทิศทางการเรียงตัวของหนังสือ ในโปรแกรม Illustrator มีเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างข้อความอยู่หลายตัว รองรับการทำงานทั้งแบบข้อความปกติ การสร้างลูกเล่นต่างๆ และการใช้งานข้อความยาวๆ ซึ่งมีทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันคือ หนึ่ง Type Tool ใช้สร้างข้อความปกติ สอง Area Type Tool ใช้สร้างข้อความภายในขอบเขตที่กำหนด สาม Path Type Tool ใช้ทำข้อความที่โค้งไปตามรูปร่างของ Path สี่ Vertical Type Tool ใช้สร้างข้อความตามแนวตั้ง รองรับการใช้ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นได้ดี ห้า Vertical Area Type Tool ใช้สร้างข้อความตามแนวตั้งภายในขอบเขต หก Vertical Path Type Tool ใช้สร้างข้อความตามแนวตั้งที่โค้งไปตามรูปร่างของ Path ตามตัวอย่างในรูปนะคะ